เอาละครับท่านผู้ชมครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนูๆทุกผู้ทุกคนกันด้วยนะครับผมมาอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมกับช่อง Net NS TV นะครับผมช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะฮะ9วันแล้วล่าสุดคือ9วันที่ลงคลิปนะฮะเนื่องจากไม่มีคู่แข่งอย่างช่อง JM มิเกลนะครับผมซึ่งลูกพี่แกคลอดนะครับผมชื่อว่ามิเกลนะฮะก็ยินดีกับพี่จอร์ดด้วยนะครับผมได้ลูกสาวนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็จะมาอัดคลิปเหมือนเดิมนะครับผมถึงเราจะไม่มีคู่แข่งแล้วก็ตามนะฮะตอนนี้ผู้ติดตามของผมก็อยู่ที่300ผู้ติดตามแล้วนะฮะ300คนนั่นเองนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณกันด้วยนะครับผมที่ติดตามช่องบ้าๆอย่างผมที่ไม่มีสาระและความรู้อะไรเลยนะฮะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะผมวันนี้เราก็จะมาเล่นกับตันคิดและกับตันรอนะครับผมซึ่งเราจะมาเป็นภาระเพื่อนร่วมทีมนะย้ำว่าเป็นภาระเพื่อนร่วมทีมไม่ได้มาแบกนะครับผมแต่ก็จะพยายามเล่นให้เต็มที่ดีที่สุดเนื่องจากตัวละครตัวนี้ผมไม่ได้เล่นนานมากเลยนะฮะปกติผมจะเล่นสายหมัดสีเขียวแล้วก็สีแดงนะฮะส่วนมากก็จะเป็นสีเขียวนะครับผมซึ่งตัวนี้เป็น ID หลักนะที่ไม่ได้เล่นสาย ไม่ได้เล่นสายหมัดสีฟ้าหรือแบบพวกสายสีฟ้านะเนื่องจากซับมันไม่ค่อยแน่นนะครับผมก็จะพยายามเล่นเต็มที่เพื่อไม่เป็นภาระเพื่อนร่วมทีมนะมาดูในเกมกันต่อครับผมเราเก็บแชงสีเขียวไป1ตัวนะฮะแปลงร่างไปกับตันคิกนะครับผมกับตันคิกเฮ้ยไคโดใกล้จะตายแล้วนี่อ้าวเรียบร้อยโอ้โห ดอนหลบได้เฉยไคโด ดอนหลบได้แล้วยังไงยังไงอ้าวไคโดหายอ๋ออยู่นี่มาครับผมตอนนี้สกอร์อยู่ที่ 2-3 นะฮะเราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแพ้ชนะไม่สำคัญนะฮะผมโอ้โห โอ้เล่นที่เผื่อโรเจอร์คามูซาลีก็อยากเล่นโรเจอร์เลยอ่ะไอคลิปหน้าผมอัดโรเจอร์ดีกว่านะ แต่ว่าตอนนี้อยากเล่นคิดรอเนื่องจากแบบมันพิ้วนะมันตัวละครมันพิ้วมากเลยโรเจอร์เอ๋ยเมื่อกี้ทำใครไว้ เมื่อกี้ทำใครไว้ไอ้น้องพี่นี่ของแท้ของแท้ครับของแท้นี่มาครับผมโซโร โลโลโนอาโซโรเรียบร้อยครับผมแตกไปหนึ่งนะฮะโลโลโนอาโซโรของเราครับผมมาดิโดนลมหนึ่งทีนี่เป็นได้โคตรเท่ ทำได้ไงอ่ะ ทำได้ยังไงเฮ้ยเขาก็โดนได้เหมือนกันเฮ้ย เฮ้ยโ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 อ้ โอ้เมื่อกี้นี่อะไรอ่ะเมื่อกี้ผมอยู่ตรงนั้นนี่โอ้สงสัยโดนน่าจะโดนคุมมัดตบกลับนะแต่ทำไมมันแบบมันเน็ตช่วงเที่ยงอ่ะมันแหลกๆอ่ะแหลกซ้อนแหลกซ้อนแหลกนะฮะตอนนี้ 1-4เลยเวลา10วิแล้วนะฮะมาดูกันว่าเราจะแก้เกมได้หรือไม่ตอนนี้จังหวะนี้เราขอตูมตูมไปหนึ่งทีก่อนแล้วกันแล้วก็เก็บโซโลไปหนึ่งตัวขอดึงธงก่อนได้ไหมขอดึงธงก่อนได้ไหมธงที่3ว่ายังไงธงที่3จะได้ไหมครับผมโอ้โห ชนะทุกคน 3-2 นะครับผม MVP ก็เป็นของโรโรนัวโซโรนะครับไม่รู้ว่าชนะได้ยังไงนะฮะซึ่งผมนั้นก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะโอ้จบสกอร์ไปที่ 3-2 นะครับผมเกมที่ 1 ของเรานะฮะก็ถือว่าตึงไหมก็ตึงนะตึงนะแต่ขอตึงกว่านี้อีกได้ไหมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูเกมที่ 2 กันครับผมไป มาจบเกมที่ 1 ก็มาต่อเกมที่ 2 กันเลยนะครับผมกับตัวละครคิดรอนะฮะคิดรอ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 รอรอรอนะฮะผมก็เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมไปติดประสันไปติดตาม TikTok ผมกันด้วยนะครับผมเดสตาร์นะครับผมไปติดตามความหล่อความเฟี้ยวความฟ้าวผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวขึ้นชื่อช่องให้ตาม นี้เลยนะครับผมก็ไปสามารถไปกดติดตาม TikToker กันได้นะฮะอยากเป็นดาว TikTok แล้วนะฮะเนื่องจากเป็นยูทูบเบอร์ไม่ได้ <laughs> ก็อยากเป็นทั้งสองทางนั่นแหละครับผมมาแล้วรอไปล่าเป็นคิดก่อนแล้วกันยังไงครับผมยังไงล่ะยังไงล่ะเฮ้ยเฮ้ยโดนอะไรวะ โอ้โดนแชง แชงแชงแชงให้เพื่อนได้รู้ว่าเรานั่นมีกินมาดิมาดิไอ้น้องมาดิมาดิใครก็ได้ในประเทศไทยเตรียมตัวตายไปซะเรียบร้อยเรียบร้อยไหมไม่เรียบร้อยหรอไม่เรียบร้อยหรอโหโหเฮ้ยทำไมแชงมันเยอะจังแชงเกลื่อนเมืองมากเลยนะเอาตรงๆแชงโคตรเกลื่อนเมืองเลยโอ้โหเอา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 อยู่ๆก็โดน damage แบบไม่รู้อีโนอีนี่นะแต่ตอนนี้ขอดึงธงแก้เกมก่อนแก้เกมก่อนโอ้ เฮ้ยทำไมแชงฝั่งนั้นมันแบบ ว่าแบบมันเยอะเกินอ่ะมันเยอะเกินไปพี่น้องครับพี่น้องเอ๋ยมาดิมาดิ มาดิแชงแชงเออแชงเออแชงเออนะฮะแล้วลงทีเตรียมตัวตุยได้เลยไอ้น้อง bye bye จุ๊บจุ๊บ see you again tomorrow ฮ่ากับยมโลกไปซะขอแปลงร่างเป็นรอนะฮะนี่รอเหลาเอาการนะฮะเดี๋ยวรอจังหวะนะรอจังหวะรอจังหวะเอามาแล้วคิดมาแล้วคิดมาแล้ว คิดมาแล้วไอ้ตัวปลอมมันดีจ้าดอลลบหนึ่งทีนะครับผมนี่เป็นไงแล้วก็แปลงร่างเป็นคิดเอ้า คือเน็ตตอนเที่ยงมันแบบมันกระตุกอ่ะมันกระตุกยังไงไม่รู้แต่เราก็อัดไปแล้วอ่ะ <laughs> เออช่างมันเถอะโอ้เน็ตมันไม่ค่อยแบบไม่ค่อยสมดุลเลย โอ้ เล่นไม่ดีโทษปี่โทษกองนะฮะหมายถึงผมเนี่ยโอ้ช็อตสองสยองขวัญแปลงร่างเป็นคิดนะขอกำปั้นขอกำปั้นหนึ่งทีแล้วกันอ้าวหายไปหมดเลยไอ้เฮ้ยเฮ้ยคิดจะตายคิดจะตายครับผมคิดจะตายคิดจะตายคิดถึงคิดแคทนะฮะมาดีเรียบร้อยไปเรียบร้อยไหมเอ้าเฮ้ยทำไมมันไม่ตายอ่ะมันควรตายแต่มันไม่ตาย ไม่เป็นไรเอสเน็กลาไปละโอ้ อะไรยังงงๆกับ อะไรวะ <laughs> อยู่ๆก็ตีใครไม่เข้าเลยนะฮะงงเหมือนกัน น่าจะแพ้นะตอนนี้น่าจะแพ้แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็เต็มที่แหละดอนลงหนึ่งทีนี่ไม่โดนใครเลยขอตู้มไปหนึ่งทีไม่รู้ว่ากดใส่ใครแต่ก็ขอกดไว้ก่อนเดี๋ยวไม่ได้กดนะฮะดอนลงหนึ่งทีนี้ของแท้มาแล้วไอ้น้องมาไหนๆก็จะแพ้แล้วก็ขอไปสักหนึ่งตัวแล้วกันการูการานะฮะโอ้แชง ไม่ไหวละไอ้แชงตัวนี้มากด skill ย้ำๆเลยแล้วกันโอ้โหจบสกอร์ไปที่ 2-3 ผมแพ้ทุกคนผมแพ้ได้ยังไงคือเกมมันแบบว่าแบบ มันแบบว่า มันกระตุกมันค้างหรือผมไม่ได้จ่ายค่าเน็ตอ่ะผมก็งงเหมือนกันเดี๋ยวเราไปแก้มือในเกมที่3กันครับผมไป จบเกมที่1ก็ชนะเกมที่2ก็แพ้เกมที่3ไม่ต้องห่วงครับผมจะไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังแน่นอน ถามว่าชนะไหมฮึแพ้ครับผมแต่เราก็จะเล่นเต็มที่นะดูจากทรงแล้วน่าจะแพ้แหละ เนื่องจากเราไม่ถนัดตัวนี้ ไม่ถนัดเลย <laughs> แต่ก็อยากเล่นนะครับมาขอดูเชิงก่อนแล้วกันว่าฝั่งตรงข้ามจะเล่นยังไงโอ้ เมื่อกี้นี้เห็นอะไรไหมปานวาลีรูปแบบที่1เลยนะเมื่อกี้อ้าวโรเจอร์เตรียมตัวลาโลกเลยไอ้น้องเตรียมตัวลาโลกเลยไอ้น้องเตรียมตัวลาโลกเลยไอ้น้องมายังไงไฟช็อตแบบนี้เรียบร้อยไหมไม่เรียบร้อยหรอเรียบร้อยไหมเรียบร้อยเรียบร้อยไหมแตกหนึ่งสวยพี่สวยครับผมมาตอนนี้ 3-2 นะสกอร์ถือว่าดีอยู่สกอร์ถือว่าดีอยู่นะ ถือว่าโอเคอยู่ถือว่าโอเคใช้ได้โอเคใช้ได้นะครับผมเจอกับรุจินะครับผมรุจินะฮะโอ้ปานวาลีอย่างสวยอะจินเบจินเบหรอไม่ใช่รุจิพูดผิดมาเราต้องชนะทุกคนเราต้องชนะเราต้องชนะมาครับผมมายังไงมายังไงครับผมยังไงแล้วไงเคลดอทลงหนึ่งทีแล้วก็ตุ่มตุ่มตุ่มนะฮะดอทลงหนึ่งทีก่อนแล้วกันแล้วก็แปลงร่างเป็นลอจากนั้นแล้วก็เข้าไปใส่ไฟช็อตหนึ่งทีไม่หลุดใช่ไหมแล้วก็ตีธรรมดาตีธรรมดาตีธรรมดาโอ้ดอทได้เฉยเก่งเกินมาดิ3-3-1ไม่ถือว่าลุมเฮ้ยไม่ใช่ดิ2-1ไม่ถือว่าลุม2-1ไม่ถือว่าลุมนะหรือ3-1ก็ไม่ถือว่าลุมมาวิ่งช้าแบบนี้เรียบร้อยไหมไม่มีใครเรียบร้อยนะฮะมีแต่ผมนี่แหละจะเรียบร้อยก่อนแปลงร่างเป็นรอครับผมจังหวะนี้มาผมแน่แน่ไหมแน่แน่ไหมรอจังหวะรอจังหวะเราต้องรอจังหวะนะ รอดูว่าเขาจะเล่นกันยังไงนะครับผมนี่แปลงร่างเป็นคิดก่อนแล้วกันจะได้คิดหนักๆว่าควรเล่นยังไงต่อมาแล้วก็ตูมตูมไปหนึ่งทีครับผมขอบีบสมองหน่อยแล้วกันโอ้ยโอ้ผมติดมือช่วยด้วยครับช่วยด้วยติดมือติดมือช่วยด้วยช่วยด้วยโอเคยังไหวยังไหวยังไหวน้องพี่ยังไหวน้องมายังไงครับผม3-2นะฮะสกอร์ก็ถือว่าโอเคอยู่สกอร์ก็ถือว่าโอเคอยู่ขอดึงธงก่อนละกันขอดึงธงก่อนละกันนะคาคุคาโอชิโอโอ้ โหอย่างเลงอ่ะ5 ดาวทำไมตัวผมแบบเล่นแบบนี้ทำไมมันไม่เลงเลยวะงงทั้งที่เราก็เป็น6 ดาวแต่ผู้เล่น2 ดาวนะ <laughs> ตัวละคร6 ดาวแต่ผู้เล่น2 ดาวก็มีเหมือนกันนะฮะมาดีมาดีครับมาดีครับมากดชาร์จแบบนี้ขอปังค่ายหนึ่งทีแล้วขอดึงธงก่อนดึงธงก่อนแล้ว2-2-1ไม่ถือว่ารวม2-1ไม่ถือว่ารวมนะเพราะว่าเขาเป็นนิกานะโอ้ไปตีมันทำไมล่ะครับมันเคาน์เตอร์โอ้พระเจ้า ดอนลงหนึ่งทีเปิดโอ้ มาครับผม แพนด้าตัวนี้แหละจะเป็นคนที่กำราบเจ้า <laughs> แพ้สองตาติดทุกคน โอ้โห แพ้เรียบร้อยนะฮะ จบสกอร์ไป 1-4 ครับผม เป็นสกอร์ที่น่าภาคภูมิใจมากๆเลยนะฮะ อย่างน้อยเราก็ชนะเกมหนึ่งแหละ ชนะเกมหนึ่งแหละก็ไม่เป็นไรนะครับผม แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร เราต้องปล่อยวางนะฮะ ปล่อยวางไม่เป็นไรนะครับผม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรก็บ้าแล้วนะครับผม แพ้อะไรตั้ง 1-4 สองเกมนะฮะ หัวร้อนจัดเลย หัวร้อนจัดเลยนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม กับการกลับมาเล่นสายวิ่งสีฟ้านะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Net NS TV กันด้วยนะครับผม อาจจะอธิบายผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย